วันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้มีนัดกันนะที่ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แปด
ในทุกๆวันอังคาร เขาก็จะมีตลาดนัดของสินค้าโอท็อปแบบนี้นะครับ วันนี้นำโซนของของใช้ไม้สอยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า หรือแม้บริการนวดตอกเส้นของพี่เทพก็มานะครับ ของใช้แปลกๆก็มีนะ เป็นของใช้ที่เป็น ดี ไอ วาย หรือแม้แต่ของนำเข้าต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมของสินค้าต่างๆ ที่นำมาขายกันในวันอังคาร ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ หลายๆร้านค้าเนี่ยก็มาแทนร้านที่เป็นร้านประจำอะนะ เพราะว่าบางทีร้านประจำลาเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ร้านจร หมายถึงสินค้าต่างๆที่เขาขายกันทั่วไปอ่ะเอาเข้ามาตั้งได้ แต่ต้องติดต่อเขาก่อนนะ ต้องหาหนทางเอาเองนะว่าจะจะติดต่อใครอย่างไร
ว่าจะ
ก็ถ้ามีคนอยากจะเข้ามาขายก็ลองติดต่อดูนะ ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้แหละ โดยปกติแล้วเนี่ยร้านค้าทั้งหลายเนี่ยเขาจะตั้งกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็เริ่มขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยเห็นจะได้ บางร้านก็มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนั้นแหละ กว่าจะตั้งร้านเสร็จกว่าจะทำของเสร็จ ก็ปาเข้าไปหกเจ็ดโมงนู่นแหละ วันนี้ถือว่าอากาศแจ่มใส ปลอดโปร่งไม่มีฝนนะครับ แต่วันนี้เป็นวันออกพรรษา ผู้คนก็จะบางตาไปสักนิดนึง ร้านค้าหลายๆร้านค้าก็จะขายกันติดๆขัดๆก็ว่าได้ งานนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถามว่ามีคนเดินไหม ก็พอมีคนเดิน แต่เนื่องจากว่าเขาอาจจะติดงานบุญอะไรประมาณนั้นแหละ อาจจะมาน้อยไปสักหน่อย หรือมาแล้วไม่ลงมาก็แล้วแต่ท่านนะครับ เราพ่อค้าแม่ค้าก็จัดสรรหาของมาขายกัน ที่สำคัญในทุกๆอำเภอก็มีอยู่ที่นี่แหละ สินค้าที่ขายในวันอังคารเนี่ยบางร้านค้าสามารถสั่งได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ผลิตเองนั่นแหละ เรียกได้ว่าผลิตเองขายเอง อย่างนี้นั่นแหละ ถึงเรียกได้ว่าเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ทุกๆวันอังคารที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญมาพบปะพูดคุยกันได้เลยนะ มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยกันนะครับ ละออฟาร์ม